รุก Channel สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีแฟนหมากรุกไทยทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รุก Channel แดง เอ ไอ ขาวผู้เล่น PlayOK ไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะครับ ไปศึกษากลยุทธ์หมากรุกไทยสไตล์ เอ ไอ พร้อมกันครับ ดูว่าจะเปิดมาด้วยแต้มไหนครับคู่นี้ ศึกษาชั้นเชิงหมากรุกไทยกัน เลือกเล่นเบี้ยคู่ขวา อ่ะ ยันไปเลย มาขาวเปิดมาเป็นม้าโยงขวา เดี๋ยวมาดู เอ ไอ โคนผูกเม็ด จังหวะนี้ขึ้นริม ดูว่าจะใช้แต้มไหนสำหรับหมากขาว เอ ไอ เลือกใช้ม้ามังกรมาสู้กับม้ายงขวาของผู้เล่น PlayOK โอ้โห รูปนี้ เจอม้ามังกรขวาเข้าแล้วครับสำหรับผู้เล่น PlayOK เปิดมาเป็นเหมือนจะเป็นโคนก้าวร้าว เอ ไอ จับเรือมาลองหลังโคนแบบนี้ แสดงว่าต้องมีแต้มเล่นละ เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็ยังหลายชั้นครับ เอ ไอ จะบุกจะเจาะเขายังไง จังหวะนี้ อ่ะ ตีขึ้นมาด้วยเบี้ยคู่เลย เอ ไอ ซัดเข้าไป พัวหนึ่ง เริ่มที่จะชนละมุนแล้วครับสำหรับปีกซ้าย เริ่มมีการใช้ความรุนแรงเกิดขึ้นแล้ว <laughs> จังหวะนี้ เอ ไอ ก็สับไปเลยครับผม สวยงาม แต้มนี้ โอ้โห โดนจนได้สำหรับหมากขาว เสริมโคนลุยขึ้นไป ไม่ไหวครับ แอดต้องซ้อนเรือซะหน่อยครับ ไม่สนครับ เดินโคนขึ้นไปตรงๆ ซ้อนเรือเลย มา เปิดมาเมื่อไหร่เป็นโดนนะ เอ ไอ บอกไว้ก่อน ช็อตนี้ เอ ไอ แล้วก็ขู่ซ้อนเหมือนกัน โอ้โห ไม่มีกลัว ไม่มียำเกรงนะครับ เอ ไอ เรา ช็อตนี้ผูกม้า มาขาวเดินม้ามาตำแหน่งนี้ ดูว่าจะทำอะไร เอ ไอ กินเปิดไปเลย อืม แต่ละแต้ม เอาครับ เรือ เอ ไอ เริ่มจะมีอำนาจละอยู่หน้าขุน บุกไปด้วยเบี้ยคู่แบบนี้ไม่ค่อยดีแล้วสำหรับผู้เล่น PlayOK ทำยังไงดี อ่า กินตัดครับ ใช้ม้าตัดเม็ดไปเลย โอ้โห แต่ละดอกต้องบอกว่า เจ็บปวดครับผม อื้อหือ ดูครับแต่ละแต้ม กินเปิดหน้าขุนโล่งเลยครับ หน้าขุนขาว เอาแอบซะหน่อยครับ โล่งๆไม่ดี เอ ไอ ครับผม เดินเม็ดผูกเบี้ย ไม่ยอมให้กิน ช็อตนี้โดนแทงสวนเลย อืม เรียกว่า เอ ไอ นี่สกัดทุกจุดจริงๆ ดูครับเนี่ย ขึ้นไม่ได้เลย ตัวขาว เสริมโคนไปอีกตัวหนึ่ง กิน โอ้โห เรียกว่าเก็บทีละตัวเลยครับ ทางหมากก็สวยงามครับเนี่ย อ่ะ เดินขุนมาจูบไว้ก่อน จับม้าฟาดลุก กินเลย ช็อตนี้ โอ้โห เอาละ แล้วมีตัวเดียวด้วยที่สามารถกินสวนมาได้ก็คือขุน อย่างนี้จะหลงกล เอ ไอ หรือเปล่า ถ้าเราเป็น เอ ไอ ทำยังไงดี ก็เชื่อว่าผู้เล่นที่มีความชำนาญก็คงจะเห็นแต้มของ เอ ไอ ครับ โอ้โห แต้มคอมครับผม ตะปบเข้าไปทีหนึ่ง โอ้โห จุกเลย ใช้ม้าตัดครับผม อ่ะ ยังเหนียวอยู่ ยังเหนียวอยู่ครับ ช็อตนี้ดูครับเนี่ย แต้มนี้ครับผม เต็ม หมัดเลย ลุกไปทีหนึ่ง อารมณ์ครับ อ่ะ ยังพอสู้ไหวครับ แล้วก็จับกินม้า อือหือ จีเนียสจริงๆ ลุกไปทีหนึ่งหลบไปไหนดี โอ้โห โคนขาดเด็ก เรียกว่าถอดโครงสร้างได้อย่างกระจุยกระจายและก็น่าศึกษามากครับ กินโคนไหมเนี่ย เอ ไอ โอ้โห เอ ไอ ครับผม อำมหิตจริงๆครับ ชอบทารุณเหยื่อครับ ลุกครับผมไม่กินครับ ไปไหนดีขุน หลังติดละ อย่างนี้น่าจะติดค่ายกลแล้วครับผม ลบมาตาเดียวเลย ช็อตนี้จับม้า ฟาดลุกไปทีหนึ่ง ติดเรือ โอ้โห ติดเม็ดติดขุน โอ้โห โดนลุกจนเฉยเลยสำหรับขุนขาวครับผม สุดยอดจริงๆครับ ก็เราถือว่าเป็นแนวทางในการศึกษาแต้มหมากรุกไทยกันครับทุกท่าน ต้องขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่าน และขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม เอ ไอ นะครับ ชื่นชอบกดไลค์ ถูกใจกดแชร์ เป็นแฟนพันธุ์แท้หมากรุกไทยฝากกดติดตาม เจอกันใน อี พี หน้าครับ สหายนักโขกทุกท่าน